สวัสดีค่ะ พบกับ MALI TAROT นี่เป็นราศีมีน สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปี 2565 ราศีมีนที่เกิดในวันที่ 14 มีนาถึง 14 เมษา เป็นเรื่องของงานความรักและสุขภาพ ราศีมีน เอาล่ะ เข้ามารับชมกันได้เลย การอ่านไพ่ของแม่หมอพลังบวก ในเดือนมกราราศีมีนเป็น 5 ดาบค่ะ 5 ดาบ 5 ดาบของราศีมีน ต้องบอกว่า ช้าๆได้พระเล่มงาม อย่ารีบร้อน อย่าด่วนตัดสินใจ และอย่าฝืน เหตุการณ์ในเรื่องของการงาน จะมีมาให้คุณได้เลือกทำ จะมีมาให้คุณได้ทำ มันจะมีงานอย่างใดอย่างหนึ่งให้คุณเลือก ที่มันจะเป็นงานหลัก และสิ่งที่คุณจะต้องระวังนั่นก็คือ ในเรื่องของงาน หากงานไหนที่มันไม่ได้เหมาะกับตัวคุณ งานไหนที่มันไม่ได้เหมาะสม หรืองานไหนที่คุณไม่ได้ถนัด การที่พยายามฝืน การที่พยายามรั้ง และพยายามที่จะทำ ระวังให้ดี มันจะทำให้การเงินของคุณมีปัญหา เรื่องงานถามว่าดีไหม ดีค่ะ ราศีมีนมีความมั่นคงในเรื่องของงาน แต่สิ่งที่คุณจะต้องเสียในช่วงของเดือนมกรา นั่นก็คือการที่หยิบจับทำอะไรหลายทางมากเกินไป ถ้าหยิบจับทำอะไรหลายทางมากเกินไป มันจะไม่เป็นผลดีต่อตัวคุณ มันจะเป็นผลเสีย เสียทั้งในเรื่องของการลงทุน เสียในเรื่องของความเสี่ยง ในเรื่องของความเสี่ยงที่เป็น The Fool นี่คือความเสี่ยง คือทำมันซะทุกอย่าง คว้าเอาไว้หมดซะทุกอย่าง เขาเรียกว่าเหมือนกับจับปลาหลายมือ การจับปลาหลายมือ ถ้าเราสามารถทำได้ มันก็จะเป็นผลดี แต่การจับปลาหลายมือในขณะที่คุณจะต้องร้อนรน คุณจะต้องรีบ เดี๋ยวหันไปหยิบตรงนั้น เดี๋ยวหันไปจับตรงนี้ คว้าไปคว้ามาทีนี้มันก็หลุดมือไปหมด อย่าลืมว่าโอกาสที่มันมีมา บางที เราก็คว้าไว้ทั้งหมดไม่ได้ เราก็ต้องเลือกทำ ในสิ่งที่ มันเป็นไปได้ และมันจะทำให้คุณ มีการเงินมีรายได้ที่งดงาม ลักษณะมันจะเป็นแบบนั้น มันจะเป็นช่วงของเดือนที่ราศีมีนจะต้องยุ่งกับการงานพอสมควร การงานอาจจะมีอุปสรรคหรือมีอะไรเข้ามาให้ได้ต้องฝ่าฟันด้วย แต่นั่นมันเป็นเรื่องของ รสชาติในการทำงานไหม รสชาติในการทำงานก็คือมันไม่ราบเรียบหรอก มันไม่มีงานอะไรที่จะราบเรียบให้คุณได้รู้สึกว่า คือสบายตลอดเวลา งานมีอะไรที่จะต้องเข้ามาให้ได้แบบต้องอดทน ต้องอดทนมากๆ แล้วก็ตั้งใจทำ คือจะต้องมองในสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าด้วย อย่าพยายาม คิดหรือพยายามทำอะไรที่ มันยังมาไม่ถึง มันยังเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่อยู่กับ สิ่งที่มันเป็นปัจจุบัน สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า มันจะทำให้ราศีมีนจะรู้สึกว้าวุ่น รู้สึกว้าวุ่น รู้สึกว่ากังวล กังวลว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจริงๆแล้วมัน เหมาะกับเราไหม มันเข้ากับเราไหม อะไรอย่างนี้นะ บางครั้ง แวบหนึ่งแวบหนึ่งของความรู้สึกบางทีมันก็อาจจะแบบอยากทำอะไรให้มันดีสำหรับราศีมีน แต่เรื่องของงานในช่วงของเดือนมกรามันเป็นเรื่องที่ มันมีอะไรเข้ามาหลายๆอย่าง ให้คุณต้องทำ รวมไปถึงเรื่องของคนด้วย ราศีมีนเป็น King of Swords King of Swords นั่นก็คือ ภาระของราศีมีนเยอะมาก บางทีก็ ไม่สามารถที่จะตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปได้ มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะ เป็นช่วงของดวงชะตาเนาะ ดวงชะตาที่จะต้อง ชนกับงาน ชนกับงานค่อนข้าง มาก งานจะประเดประดังเข้ามาถามว่าเหนื่อยไหม สุดยอด สุดยอด แต่ถามว่าการเงินดีไหม ก็ดี ดีมากๆเลย การเงินดี King of Swords บอกเลยนะว่า ปิดทองหลังพระด้วยราศีมีน การจะช่วยเหลือคน การหวังดี การ จะดูแล คน ขอให้พิจารณาให้ดี ถ้าช่วยคนดี มันก็เป็นผลดีต่อตัวราศีมีน คุณก็มีความสุข คุณก็ได้ พบเจอกับ คนที่ เราสามารถไว้ใจได้ เราช่วยเหลือเขา เขาก็เห็นความดีความงาม เขาก็รู้จักตอบแทนคุณบุญคุณของราศีมีน รู้จัก ระลึกถึง รู้จักคุณงามความดีของคุณ แต่ King of Swords เนี่ยบางทีช่วยคนอ่ะมันจะมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปสำหรับราศีมีนนะ ก็เลยอยากให้ ดูเลือกปฏิบัตินิดนึง บางที King of Swords เนี่ย เป็นเจ้าหนี้เขาแท้ๆนะ แต่ต้องไปทำตัวเหมือนลูกหนี้ก็มี คือ บางทีเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ออกจากมือไปแล้วให้เขาหยิบยืมไปแล้ว บางทีก็ไม่ กล้าทวง บางทีก็ไม่ได้คืน หรือบางทีได้คืนก็ไม่ค่อยครบ ลักษณะเหมือนกับเป็นคนปิดทองหลังพระด้วย ทำดีแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเห็นคุณค่าก็มี แต่ไม่ใช่แปลว่าราศีมีนจะดวงชะตาไม่ดี นั่นอันนี้ MALI TAROT พูดเกี่ยวกับ การที่เป็นคนหวังดี เป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคน คือคนมากหน้าหลายตาที่ราศีมีนช่วยเหลือไปบางที มันก็จะมีคนดีมั่งไม่ดีมั่งปะปนกันไป แต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณท้อถอยหรือว่ารู้สึกหมดพลังในการทำความดีนะราศีมีน การทำความดีนี่แหละ ยิ่งทำคุณก็ยิ่ง ได้รับ โชคชะตาดีๆเข้ามาในชีวิตด้วย ในปีใหม่ เกณฑ์ชะตาของราศีมีนในช่วงของเดือนมกราคุณมีโอกาสได้รับ ของขวัญของมีค่า จากคนรักคู่ครองหรือจากกัลยาณมิตรหรือจาก บริวาร ก็สิ่งของมีค่าที่คุณจะได้รับในช่วง นี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกพอใจ รู้สึกมีความสุข แต่การที่คุณจะต้องฝ่าฟัน คุณจะต้องฝ่าฟันในเรื่องของ การงานที่มันจะประเดประดังเข้ามาแบบนั้นแหละ คุณจะต้อง ทำทุกอย่างบนความที่พอเพียงด้วยนะ Knight of Swords ถามว่าถ้าก้าวไปข้างหน้าแล้วคุณก็ไม่ถอยหลังเหมือนกัน คุณก็ไม่ย่อท้อเหมือนกัน ราศีมีนเป็นคนที่มีความอดทนสูง คือ แบบฆ่าไม่ตายประมาณแบบนั้นอะ อะไรก็ตามเนี่ย พร้อมที่จะชน ชนด้วยสติปัญญาชนด้วยความสามารถของราศีมีน แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ระวังก็คือคนด้วยเหมือนกัน มีทั้งคนดีและคนฉวยโอกาสเข้ามาในชีวิตของราศีมีน ก็ราศีมีนจะต้อง ระมัดระวังใช้สติในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์แล้วก็เกี่ยวกับคน การชนกับคน อย่าลืมคนมันมีหลายรูปแบบ มันมีทั้ง ที่ เป็นคนดีและคนที่ จ้องที่จะ เอาเปรียบหรือทำร้ายคุณ มันมีเข้ามามากมายหลายรูปแบบ ในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกนะ5เหรียญ 5เหรียญการเงินบางที การจะลงทุนทำอะไร ระวังเงินจมระวังเงิน ไม่งอกไม่เงย ควรจะไตร่ตรองให้ดีในเรื่องของเงิน ก็อย่างที่บอกในเรื่องของการหยิบยืมเงินด้วย จะมีคนมากหน้าหลายตาต้องบอกเลยว่ามันเป็นจังหวะที่ราศีมีนการเงินดี การเงินดีการงานดีดังนั้นคนที่เข้าหา ก็จะมีทั้งคนที่ ดีและไม่ดีและ จ้องที่จะ เห็นแต่ผลประโยชน์นะราศีมีน บางทีคนที่เข้าหาเรา เขาไม่ได้มองที่ สัมพันธภาพสัมพันธมิตรสัมพันธ์อะไรก็ตามเขามองที่ผลประโยชน์ คุณจะต้องระวัง จะได้เตรียมต่อกรไง เตรียมรับมือ แต่ปีใหม่นี้ราศีมีนบอกเลยว่าการเงินคุณดีมากการงานคุณก็ดีคุณมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ที่จะต้องดูแลคนมีบริวาร ที่จะต้องดูแล ก็สิ่งที่คุณจะตัดสินใจไม่ว่าอะไรก็ตามนะ ก็อย่าบุ่มบาม ใจเย็นๆ Knight of Swords กับ The Fool นี่บางทีแบบ พร้อมชน คือ อุปสรรคขวากหนามข้างหน้าเนี่ย ไม่เคยกลัว คือเป็นคนที่เห็นอุปสรรคแล้วพุ่งเข้าใส่ ไม่ใช่วิ่งหนี เป็นคนที่กล้าหาญ กล้าหาญแล้วก็เด็ดเดี่ยวพอสมควร ถ้าหากว่าตัดสินใจแล้วสิ่งใดที่คุณจะหันหลังให้คุณก็พร้อมที่จะหันหลังให้ทันที คุณมีความเด็ดขาดในชีวิตมากราศีมีน พร้อมๆกับความอ่อนโยนที่มีด้วย คุณจะได้รับข่าวคราวนะจะได้รับข่าวคราว ไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวดีหรือข่าวไม่ดีจะมีเข้ามาในช่วงของเดือนมกรา Page of Swords เด็กดาบ นั่นแหละข่าวคราวในเรื่องของการงานนี่แหละ ข่าวคราวในเรื่องของสถานการณ์ สถานการณ์ของราศีมีนในเดือนมกราเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ชนกับงานล้วนๆ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องใหญ่ เรื่องความมั่นคงเป็นสิ่งที่ราศีมีน คาดหวังตั้งใจแล้วก็อดทน ทำในสิ่งที่ มันจะเป็นความมั่นคงจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความก้าวหน้า คุณจะเลือกในสิ่งที่มันก้าวหน้า คุณจะไม่เลือกในสิ่งที่มันจะทำให้ คุณถอยหลัง คุณต้องไปนับ ใหม่ไปเริ่มใหม่ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณยากที่จะตัดใจ คุณยากที่จะ ทำความรู้สึก ที่จะให้รับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ แต่มันก็ต้องทำ บางอย่างถ้ามันไม่โอเคคุณก็ไม่ได้อยากที่จะแบบ ยื้อต่อไปหรือฝืนต่อไป มันเป็นสถานการณ์ที่ราศีมีนจะต้องรับมือกับทุกอย่าง รับมือกับความโชคดีรับมือกับโชคลาภที่จะเข้าหาคุณนะ รับมือกับคน รับมือกับงาน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมันจะเป็นสีสันให้กับราศีมีน ที่ นะ ทุกอย่าง มันเข้ามาให้คุณได้จัดการ เพราะคุณเป็นคิง คุณเป็นราชา King of Swords ราชาในตรงนี้ก็คือ คนที่มีความสามารถคนที่ไม่ว่าอะไรมันจะวุ่นวายขนาดไหนคุณสามารถจัดเก็บ ปราบปราม นะทำให้มันอยู่ในกรอบอยู่ในรูปในรอยได้มากที่สุด นั่นแหละมันจะเป็น ทุกอย่างทุกอย่างเลยทุกอย่างในเดือนมกราที่คุณจะต้องเผชิญ แต่มันก็จะเป็นสิ่งดีๆนะสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้น บทเรียนและประสบการณ์จะทำให้คุณแข็งแกร่ง จะทำให้คุณอดทนในการที่จะต้องเผชิญกับปัญหา ปัญหาบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาตลอดชีวิต ปัญหาบางทีมันเป็น สิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขแล้วมันก็จะมีการเกิดขึ้นอีก จะต้องปรับเปลี่ยนจะต้องคอยปรับปรุงจะต้องคอยจัดการ ปัญหาไม่ได้ทำให้คุณจะต้องแพ้ปัญหาไม่ได้ทำให้คุณจะต้อง เสียทุกอย่างหรือพังทุกอย่าง อุปสรรคมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นแบบทดสอบให้กับราศีมีน นะดวงคุณแข็งแกร่งมากสำหรับราศีมีน บางทีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง King of Swords เนี่ย เป็นคนที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนที่จะทำร้ายคุณ มักจะมีเหตุ ให้ออกไปจากชีวิตคุณ บางทีมันคิดแหละ บางทีมันอยากจะทำแหละ แต่มันก็จะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มากั้น ระหว่างศัตรูและตัวราศีมีน ให้ ไปพ้นจากชีวิตของราศีมีน ให้ออกห่างจากชีวิตคุณ นะ มันจะมีเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่าง ดวงแข็งพอสมควรคือมีคนมา ทำอะไรคุณได้ยากมากนะ ถ้า ในทางเรื่องที่มันไม่ค่อยดีไม่ค่อยงาม ดวงชะตาเจ้าชะตาชอบทำบุญด้วย เจ้าชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง The Fool เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนเข้าวัดเข้าวา เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมด้วย เป็นคนตรง อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนตรง ตรงกับความรู้สึก เป็นคนที่ปากตรงกับใจ เวลาพูดอะไรออกไปนั่นก็คือสิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณต้องการอยากจะสื่อให้คนอื่นรับรู้ King of Swords และ The Fool ออกมานะ ถ้ามันประกบกันแบบนี้บางทีแบบ เป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะมีเล่ห์เหลี่ยม แต่ไม่ได้แปลว่าคุณ ไม่ฉลาด The Fool เนี่ยเป็นคนจิตใจดี รู้ทันคนด้วย แต่ด้วยที่ว่าเป็นคนจิตใจดี เป็นคนรู้ทันคน จึงสามารถจัดการกับทุกปัญหาได้ นะ ก็ ใครที่คิดจะทำอะไรคุณภายในเดือนมกรา มันจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะบทจะดีก็ดีใจหาย บทจะร้ายก็ร้ายให้ได้จำไปจะตลอดชีวิต ดวงชะตาประมาณนี้เลย ของราศีมีน มันจะเป็นอะไรที่ มันมีครบทุกรสชาติเลยนะ ในเดือนนี้ ดูเรื่องของความรักไหม ความรัก ความรักของราศีมีน ราศีมีนในบางท่านเนี่ย อาจจะต้องสูญเสีย อาจจะต้อง หันหลังให้กับ ความรักที่ มันอาจจะทำให้คุณ ไปต่อไม่ได้ หรือทนอยู่ต่อไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น นะแต่สำหรับคนที่ความรักดีก็โอเคก็มองข้าม แต่นี่คือมันเป็นดวงโดยรวม MALI TAROT อยากจะบอกว่าความรักที่มันเป็นไปไม่ได้5เหรียญ ความรักที่ไม่ว่าจะพยายามหรือว่าฝืนยังไง มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้5ดาบ5เหรียญ อดทนเท่าไหร่ มันก็ไม่คืบหน้าเอาอย่างนี้ไหมคือความรักที่มันไม่คืบหน้า ความรักที่พยายามลงทุนลงแรง ลงแรงไปเต็มร้อยเต็มล้าน ไม่รู้จะ ข้ามไปเลเวลไหนคือสรุปก็คือมันก็คือศูนย์อยู่ดี ความรักที่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนสุดท้ายก็คือศูนย์ ศูนย์เปล่าศูนย์ทั้งความรู้สึกศูนย์ทั้งแบบ คือบางทีก็ไม่รู้ว่าจะพยายามไปเพื่ออะไร ในเมื่อพยายามไปแล้ว ทุกอย่างคือความว่างเปล่าทุกอย่างคือ เป็นมวลอะไรสักอย่างหนึ่งในอากาศที่มันมองไม่เห็นฝั่ง การพยายามที่มองไม่เห็นฝั่ง คุณควรที่จะ พยายามต่อไปไหมราศีมีนในบางท่านนะ การพยายามที่มันมองไม่เห็นฝั่ง มันจะมีประโยชน์อะไร ในเมื่อคุณก็ยังจมอยู่ใน มหาสมุทรยังลอยอยู่ในทะเลอยู่เลย ที่ไม่รู้ว่า วันไหนคุณจะจม หรือวันไหนที่คุณจะหมดลมหายใจซะก่อน ฝั่งอยู่ไหนก็ยังไม่รู้ นะการพยายามในเรื่องของความรักมัน บางทีมันก็ดูที่ความสมดุลด้วยความ balance ทั้งเขาและคุณ ถ้าคนหนึ่งพยายามเหลือเกินแล้วก็อีกคนหนึ่งไม่เคยที่จะรักษาหรือว่ารั้ง คือเขาไม่ได้คิดว่าคุณอยู่ในชีวิตของ เขา คุณก็ควรที่จะหันกลับมามองตนเองแล้วนะ ว่าตลอดเวลาที่คุณพยายามอยู่นั้นน่ะ มันไม่ได้แปลว่าเขาจะอยากรักษาคุณไว้ในชีวิตของเขา บางทีคุณอาจจะไม่มีตัวตน สำหรับเขาก็ได้ คุณอาจจะเป็นธาตุอากาศสำหรับเขาก็ได้ การพยายามในความรักมันจะต้องสมดุลทั้งสองฝ่าย ทั้งเขาและคุณด้วย ต้องบอกว่าราศีมีนนะ การที่คุณเป็นคนจิตใจดีการที่คุณมองโลกในแง่ดีความรักคุณก็จะต้อง มองคนที่เคมีเหมือนกับคุณด้วย การที่คุณพยายามกับคนที่ไม่ใช่ มันก็มองไม่เห็นฝั่งอย่างที่บอก คุณควรที่จะ ให้โอกาสกับตนเองราศีมีนในบางท่านนะ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันผ่านไปในเรื่องราวของความรักในเรื่อง จิตใจที่มันผ่านไปแล้วในปีเก่า บางทีคุณอาจจะรู้สึก ดีขึ้นดีขึ้นนั่นหมายถึงว่า ถ้ามันไม่ใช่คุณก็จะปล่อยผ่าน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไป เพราะว่า สิ่งที่มันจะเหมาะสมกับตัวคุณก็คือคนที่ชัดเจนและคนที่ พร้อมที่จะพยายามเพื่อคุณแบบนั้นมากกว่าที่คุณจะต้องพยายามฝ่ายเดียวแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ราศีมีนคุณยังเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณยังเป็นคนที่ มีคนรักใคร่ชอบพอปีใหม่คุณจะมีคนที่พยายามเข้ามาในชีวิตของคุณเขากำลังพยายาม ถ้าคุณเปิดโอกาสคุณให้โอกาสกับตนเองคุณจะเจอคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตของคุณนะราศีมีน ในเรื่องของสุขภาพก็ถ้ามันเป็น5ดาบระวังโรค ภัยไข้เจ็บกำเริบ รักษาชีวิตรักษาสุขภาพให้ดี โรคปัจจุบันทันด่วนโรคภัยไข้เจ็บในปัจจุบันก็ระมัดระวังด้วย อย่าประมาทในชีวิตอย่าประมาทกับทุกๆสิ่ง เดือนมกรามันจะเป็นเดือนที่สถานการณ์หรืออะไรก็ตามรวมไปถึงทั้งการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย คุณไม่ควรจะประมาทกับชีวิตหรือประมาทกับอะไรทั้งสิ้น การพนันขันต่อหรืออบายมุขอะไรต่างๆทั้งหลาย ถ้าคุณ มีความเข้มแข็งพอคุณก็ ควรที่จะตัดสินใจแล้วก็หันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆให้มันออกไปจากชีวิต เพราะดวงชะตาของราศีมีนของคุณ ในปีใหม่นี้มันดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มันจะฉุดให้ตัวของคุณจะต้อง ล้มเหลวหรือว่าสูญเสีย ในสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่แล้วอย่า เอาอะไรที่มันเป็น พิษเป็นภัยกับชีวิตกับครอบครัวกับบริวารอย่ารับเข้ามา ปีใหม่แล้วก็ขอให้คุณเริ่มต้นในสิ่งที่ มันจะทำให้ชีวิตของคุณรุ่งเรืองร่ำรวยนะราศีมีน ดวงชะตาของคุณ จะเป็นผู้นำเป็นเศรษฐีและมีบริวารการตัดสินใจการก้าวไปข้างหน้านั่นคือสิ่งที่คุณควรที่จะ ทำ และเป็นคนใหม่ในปีใหม่ ที่มีกิจการมีทุกสิ่งทุกอย่าง โชคลาภที่ดีด้วยสำหรับราศีมีน ก็เป็นปีใหม่ที่ราศีมีนจะค่อนข้างวุ่นวายในเรื่องของการงานและ โชคลาภก็จะ พุ่งเข้าหาด้วยประเดประดังเข้ามาให้คุณได้มีความสุขมีการรับโชคลาภที่ดีๆนะ MALI TAROT ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีเป็นผู้ที่มั่งมีและร่ำรวย ทุกๆท่านเลยนะราศีมีน ขอบคุณสำหรับ ทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกซับเลยนะ ขอบคุณที่เข้ามาเม้นท์ให้MALI TAROT ได้อ่านบางท่านก็มีปัญหาคาอกคาใจบางทีก็อยากระบายให้เราฟัง แล้วก็ยินดีอ่านยินดีรับฟังเป็นการระบายความรู้สึก จะได้สบายใจนะช่องของเราเป็นช่องที่เน้นความสบายใจมากกว่าที่จะ ทำให้ทุกคนรู้สึกท้อถอยหรือว่า ท้อแท้อะไรอย่างนี้มันบางทีเราต้องการกำลังใจเราต้องการพลังมากกว่า ก็ขอให้อยู่กับพลังที่ดีพลังงานที่ดี ที่จะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จนะราศีมีนขอบคุณมากๆสำหรับ การติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ